ของดีกุดจับ ไหว้พระวัดอัมพวัน หลวงปู่แก้วศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตข้าวเหนียว ถั่วลิสงพันธุ์ดี ผ้าย้อมสีธรรมชาติ ภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ถ้ำสิงห์ ภายในอำเภอกุดจับ สถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวพุทธของทางบ้านเพียนั่นก็คือ วัดอัมพวันวิทยาราม ที่มีพระพุทธรูปที่ชาวบ้านนั้นต่างเคารพ และเป็นที่บูชาของชาวบ้านกัน ก่อนเราจะเข้าเนื้อหากัน เราขอแนะนำสมาชิกกันก่อนนะคะ เริ่มด้วย นายชินวราชัยมงคล นายกิติศักดิ์ขันงาม นายพานุวัฒน์สังรวมใจ นายเอกรินทร์ปายเนตร นายอดิศรราศี นายพิพัฒน์ด่านพงศ์ นางสาวอภิญญาสุวรรณแสน และนางสาวอรัญญาสุวรรณแสน วัดอัมพวันวิทยาราม สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่ สี่สิบสาม ตารางวา ได้รับพระราชทานวิสงครามสีมา เป็นเขตที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานแก่พระสงฆ์ เป็นการเฉพาะเพื่อใช้สร้างอุโบสถ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เดิมชื่อวัดเพีย ตั้งอยู่บริเวณต้นโพใกล้ที่ทำองค์การบริหารส่วนตำบล หลวงพ่อชาลี เจ้าอาวาสสมัยนั้น เห็นว่าบริเวณที่ตั้งวัด
เสียงเหมือนคนคุยกันแล้วแต่เป็นเสียงนกนะ
คับแคบ จึงได้ย้ายวัดมาตั้งบริเวณตลาดสุขาภิบาล กุดจับปัจจุบัน จุดเด่นของวัดอัมพวันนั้นคือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่แก้ว เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยพญาคงคา ครองเมืองราชคฤห์หรือบ้านดอนแตง ในปัจจุบันและภายในหัวใจของหลวงปู่แก้ว มีแก้วสารพัดนึกอยู่มากมาย ส่วนแขนและขามีงาช้าง ลงอักขระเป็นแกน วัดอัมพวันวิทยาราม บรรยากาศภายในวัดสวยงามและร่มรื่น เอาเป็นว่าถ้าใครได้แวะหรือไปอำเภอกุดจับ ต้องได้ไปกราบไหว้ขอพร ให้เป็นสิริมงคลกันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมส่งกำลังใจโดยการปรบมือให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ พี่น้องชาวกุดจับ